ไม่มีทีมดีไซเนอร์นะครับก็เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าได้นะครับถ้าคุณรู้จักบริษัทนี้ครับผมตอนนี้นะครับโค้ชบีอยู่ที่เมืองกวางโจวประเทศจีนนะครับผมและที่ที่โค้ชบียืนอยู่นี้ครับคือบริษัทที่เขารับออกแบบเสื้อผ้าโดยตรงเลยนะครับโค้ชบีรู้ครับว่าปัญหาของคนที่อยากทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองหลายคนเนี่ยติดปัญหาตรงที่ว่าหาคนออกแบบดีไซเนอร์ไม่ได้ครับผมโค้ชบีแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้คุณได้แล้วนะครับเพราะโค้ชบีสามารถพาคุณมาดิวโรงงานผลิตรับออกแบบเสื้อผ้าได้โดยตรงเลยนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆในกวางโจวนะครับเสื้อผ้าชั้นนำทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น H&M Shein Zara นะครับผมผ่านมือบริษัทนี้มาแล้วทั้งสิ้นครับผมถ้าเกิดคุณรู้ตัวนะครับว่าคุณอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองแต่ไม่รู้จะหาบริษัทไหนมาออกแบบให้คุณนะครับผมบริษัทนี้ตอบโจทย์มากๆเลยแล้วที่สำคัญนะครับเขาออกแบบให้คุณนั้นเนี่ยไม่ใช่ออกแบบให้คุณเป็นแค่กระดาษนะเขายังสามารถผลิตให้คุณออกมาเป็นตัวอย่างได้1ตัวเลยถ้าเกิดสมมุติคุณออกแบบเสื้อผ้าแล้วนะเขาผลิตออกมาเป็นตัวอย่างแบบนี้ได้เลยครับคุณสามารถเอาตัวอย่างแบบนี้นะครับพร้อมกับกระดาษ pattern นะครับไปดิวต่อที่โรงงานผลิตได้เลยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับโค้ชบีก็มีบริการให้นะครับคือหมายความว่าพาคุณมาที่นี่ครับออกแบบเสร็จนะครับได้ตัวอย่างพร้อมกระดาษ pattern ที่สำหรับในการคิดแบบแล้วโค้ชบีจะพาคุณไปผลิตที่โรงงานผลิตเสื้อผ้าได้เลยนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอยู่ในทริปที่โค้ชบีจะสามารถพาคุณมาได้ครับก็คือทริปกวางโจวประเทศจีนนะครับรอบต่อไปที่โค้ชบีจะพามานะครับรอบ VIP นะครับวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับส่วนรอบยอดนิยมนะครับวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคมนี้ครับและถ้าเกิดใครนะครับอยากที่จะสร้างแบรนด์เสื้อผ้าแต่ไม่มีความรู้มาก่อนเลยนะครับโค้ชบีมีคอร์สสอนแบรนด์เสื้อผ้าแบบนั้นตรงๆเลยนะครับชื่อคอร์สว่าโค้ชบีสอนสร้างแบรนด์เสื้อผ้าพร้อมพาคุณมาดิวโรงงานผลิตเสื้อผ้าที่ประเทศจีนด้วยตัวคุณเองครับผมในคอร์สนี้นะครับโค้ชบีจะแบ่งออกเป็น3 section ครับ section แรกนะครับสอนให้คุณนะครับสร้าง identity แบรนด์ของคุณนะครับเวลาเราจะทำแบรนด์เสื้อผ้าขึ้นมาแบรนด์นึงเนี่ยควรจะต้องรู้อะไรบ้างมีจุดเด่นอย่างไรสร้างความแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปได้อย่างไรครับผม section ที่2ครับพามาดิวโรงงานผลิตเสื้อผ้าที่จีนด้วยตัวคุณเองพาคุณมาดิวกับบริษัทที่เขารับออกแบบแบบนี้โดยตรงเลยก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดมีแบบอยู่แล้วในมือนะครับคุณสามารถเอาแบบของคุณนะครับไปดิวกับโรงงานผลิตเสื้อผ้าได้เองโดยตรง section ที่3ครับโค้ชบีจะสอนให้คุณขายเสื้อผ้าออนไลน์เป็นครับว่าขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงให้ได้หลักพันบ้านต่อวันขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงนะครับให้ได้10 ล้านต่อเดือนและขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงให้ได้หลักร้อยล้านต่อปีนะครับถ้าใครอยากมาทริปจีนกับโค้ชบีหรืออยากจะเข้าคอร์สสอนสร้างแบรนด์เสื้อผ้าแนะนำให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยและรับประกันว่าคุณจะสร้างแบรนด์เสื้อผ้าได้ง่ายมากๆถ้าคุณทำตามที่โค้ชบีออกแบบให้คุณแล้วครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์